เพื่อนๆอยากได้นะครับ บอกว่าขออย่างละ 1 ใบนะครับ ทั้งหมดขออย่างละ 1 ใบเป็นราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวดีพามารีวิวนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ แบงค์สวยๆแบบนี้เลยนะครับเขาเรียกว่าแบงค์โทมัสนะครับ แบงค์โทมัสจริงๆจะมี 1 2 3 4 5 รุ่นนะครับ แต่ในรุ่นนี้นะครับ หายากนะครับแบงค์1บาทโทรมๆสนิมจับนะครับ เดี๋ยวตีมาตั้งราคาให้กับเพื่อนๆเลยนะครับ เพื่อนๆบวกไปพร้อม ๆ กันได้นะครับ อยากซื้อก็กดติดตามนะครับ จะเห็นเบอร์โทรนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดติดตามจะเห็นเบอร์โทรแบงค์ขึ้นสนิมโทรมนะครับใบละ100เดียวนะครับ ของแท้นะครับ ผ่านการใช้งานนะครับ ไม่เรียงเลขนะครับ ขอย้ำว่าไม่เรียงเลขนะครับ ใบละ100เพื่อนๆสามารถแคปจอนะครับ สั่งมาได้เลยนะครับ ส่วนถ้านะครับ เรียงเลขนะครับ เรียงเลขไม่ผ่านใช้สวยๆนะครับ ใบละ200นะครับ ส่วนตรงนี้ต้องแก้นะครับ ต้องแก้นะครับก็คือยกแหนบนะครับ ยกแหนบนะครับ แบบยังไงเนาะไม่ผ่านใช้นะครับ เรียงเลขนะครับ100ใบนะครับ ตกใบละ150ตกใบละ150แต่เดี๋ยวต้องมาเขียนเลขกันก่อนนะครับ ยกแหนบนะครับ ยกแหนบนะครับ ตอนนี้เสียงตุลุงตุลุงเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็ทักกันมาทางไลน์กันอย่างมากมายนะครับ ทั้งโทรเข้านะครับ ทั้งโทรเข้าแล้วก็อะไรนะ เดี๋ยวมาเขียนราคากันเลยนะครับ นี่ยกแหนบนะครับ เขียนก่อนยกแหนบ ยกแหนบ ยกแหนบนะครับ ทันแน่นอนนะครับเดี๋ยวตีรวมให้เลยนะครับ ยกแหนบ100ใบนะครับ 15,000 บาทนะครับ 15,000นะครับ โอเค โอเค ยกแหนบนะครับ ยกแหนบ100ใบนะครับ เรียงเลขนะครับ 15,000นะครับ ทวนนะครับ ขึ้นสนิมนะครับ ไม่สวยนะครับ แต่จริงๆก็สวยนะ แต่แค่ขึ้นสนิมเฉยๆ100เดียว ไม่เรียงเลข ไม่เรียงเลขนะครับ ส่วนเรียงเลขนะครับ ใบละ200นะครับ ยกแหนบ100ใบ 15,000นะครับ ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ก็คือแบงค์5บาทนะครับ ที่ตามหากันเยอะๆเลยนะครับ ใบละ300บาทนะครับ แบงค์5บาทมีน้อยมากๆเลยนะครับ เข้ามาน้อยมากนะครับ และแบงค์10บาทนะครับ โทมัสนะครับ ตีพลิกให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ แบงค์10บาทแบบนี้นะครับ ต้องให้เร็วแล้วก็เดี๋ยวจะรวมให้เพื่อนๆเลยว่าถ้าอยากได้อย่างละใบนะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แบงค์นี้305ครับ เห็นนะฮะ305นะครับตีทำให้เพื่อนๆสะดวกในการแคปจอสั่งมานะครับ แบงค์10บาท305ต่อไปแบงค์20นะครับ เหลือนะครับ ใบเดียวแล้วนะครับ ใบละ500บาทนะครับ ด้านหลังสังเกตนะครับ ด้านหลังคุดมันจะไม่ตัดสีเป็นโทนเทาๆใช่ไหมฮะน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหมครับแต่นี่นะครับ ตัดแดงนะครับ เขียวตัดแดงนะครับ หมึกแดงเลยนะครับ หลังคุดนะครับ หลังคุดหมึกแดงนะครับ500บาทนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่แบงค์100บาทนะครับ โบราณนะครับ ประมาณ97ปีโดยประมาณนะครับเพื่อนประมาณ97ปีแบบเนี้ยแบงค์หนึ่งนะครับ800บาทตัวนี้ก็มีไม่มากนะครับ เผื่อให้เพื่อนได้แคปจอทันนะครับโอเค และเราก็จะมาดูกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ คือใบ5บาทหมดจริงๆนะครับ ใบ5บาทหมดไปแล้วนะครับ ไม่มีตัวอย่างขออภัยจริงๆเพราะหายากมากนะครับ5บาทหลังวัดคือหมดนะครับ5บาทหลังวัดคือหมดนะครับ แต่นี่นะครับ10บาทนะครับ 10 บาทหลังวัดนะครับ250 บาทให้เพื่อนๆดูด้านหน้าด้วยสวยมาก นี่ครับด้านหน้านะครับสวยมากๆเลยครับแบงค์10ไม่ใช่ทรงม้านะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ทรงม้านะครับแต่เป็น10 บาทนะครับอายุเดาว่า50 ปีโดยประมาณนะครับใบละ250นะครับส่วนยกแหนบจะเป็นหายากที่สำคัญนะครับขอขยี้เลยนะครับตรงนี้คือขอขยี้เลยนะครับหมวด9นะครับเพื่อนหมวด9นะครับซึ่งเฉพาะก้าวหน้าก็หากันแทบแย่แล้วนะครับหมวด9ยิ่งหายากเข้าไปอีกนะครับแต่ราคาเท่าเดิมนะครับไม่ขึ้นราคานะครับยกแหนบนะครับ100ใบเรียงเลขนะครับ100ใบเรียงเลขแบบเนี้ย เท่าเดิมครับเท่าเดิมนะครับ 25,000 บาทนะครับเพื่อนๆสั่งกันเข้ามามากเลยนะครับแต่ปัญหาเดียวคือไม่ค่อยมีของกันนะครับไม่ค่อยมีของนะครับต่อไปนะครับแบงค์เรือนะครับแบงค์เรือขาดขาดนะครับย้ำว่าเรือพญานาคขาดขาด250ชำรุดทุกใบนะครับชำรุดทุกใบส่วนถ้า UNC นะครับไม่ผ่านใช้นะครับใบละ500นะครับนี่คือสวยนะครับใบละ500นะครับเสร็จแล้วแบงค์คุดทรงนาคแบบนี้ครับคุดทรงนาคแบบนี้นะครับแบงค์ร้อยโบราณนะครับ คุดทรงนาคนะครับ700นะครับเพื่อนๆ700ส่วนนี้แหละครับที่หากันที่สุดในวงการก็คือนะครับแบงค์ร้อยนะครับ เรือหงส์นะครับเรือสุพรรณหงส์นะครับถ้าเป็นแบบผ่านใช้นะครับ 1,500 นะครับ 1,500 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่ผ่านใช้นะครับ 2,000 นะครับ อย่างนี้เลยนะครับแต่ขออย่างนี้เผื่อให้เพื่อนๆได้แคปภาพได้โอเค1 2 3นะครับ1 2 3เผื่อเพื่อนๆแคปภาพได้นะครับ โอเคเดี๋ยวตีมาดูกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือเขียนราคาไว้แล้วนะครับ โอเคแล้วก็เป็นแบงค์นะครับผ่านใช้ไม่เรียงเลขนะครับผ่านใช้ส้มๆใหม่ๆเก่าๆเนี้ยขายตัดขายตัดกันเลยนะครับขายตัดขายตัดกันเลยนะครับเพื่อนๆ35 บาทนะครับเพื่อนไม่เรียงเลขนะครับไม่คัดเลขไม่เรียงเลขนะครับส่วนแบงค์นะครับเรียงเลขนะครับเรียงเลขนะครับใบละ40นะครับ แล้วก็แบบวาระนะครับแบบวาระก็40 บาทนะครับวาระ120 ปีกระทรวงการคลังนะครับ บางท่านก็ชอบแบบไม่มีตัวหนังสือเพราะจะอายุมากกว่า35 ปี บางท่านก็ชอบแบบมีตัวหนังสือนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนแคปภาพได้ง่ายๆ เรียงเลขนะครับ40นะครับเรียงไม่เรียงเลข <laughs> ขออภัยอันนี้ไม่เรียงเลขโอเคฟังนะครับไม่เรียงเลขนะครับเพื่อน ชี้แจงกันก่อนเดี๋ยวจะงงเพราะว่ามันเป็นแบงค์วาระ120 ปีไม่เรียงเลข40ส่วนแบงค์ตัวนี้ไม่วาระนะครับแบงค์ไม่วาระก็คือแบงค์เมื่อ2530ขึ้นไปนะครับโบราณมากนะครับเรียงเลขนะครับ40อันนี้ไม่เรียงนะครับไม่เรียง40นะครับโอเคเดี๋ยวเพื่อนๆงงกัน เวลาไม่มากแล้วนะครับด่วนๆกันเลยนะครับ 3,500 นะครับยกแหนบนะครับยกแหนบนะครับเรียงเลขนะครับไม่ผ่านใช้นะครับไม่ใช่วาระนะครับถ้าวาระจะแพงกว่าและหายากไม่มีของนะครับส่วนแบงค์นะครับพระเจ้าตากนะครับแบงค์20พระเจ้าตากนะครับเพื่อนๆนี่อย่างนี้เลยนะครับ50 บาทเพื่อนๆโอเค50 บาท ส่วนแบงค์นะครับ50รุ่นโบราณนะครับไม่ผ่านใช้เนื้อกระดาษนะครับไม่ผ่านใช้นะครับ200นะครับหายากเพื่อนๆก็งงกันนะครับว่าเอ๊ะไม่ผ่านใช้เอามาจากไหนนักไม้ใช่ไหมครับเพื่อนนักสะสมมีจริงๆนะครับคนที่เขารักแบงค์เขาก็จะสะสมนะครับ เนื้อกระดาษ200นะครับเนื้อโพลิเมอร์200นะครับเนื้อกระดาษนี่จะหมดแล้วนะครับหายากนะครับโพลิเมอร์ก็หายากนะครับมาดูกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวเผื่อซูมๆ1 2 3แคปได้1 2 3แคปจอได้นะครับ เบาๆช้าๆนะครับให้มีเวลาเพื่อนๆได้ เนื้อกระดาษนะครับแบงค์50เนื้อกระดาษนะครับเพื่อนๆ150 บาทนะครับ เนื้อกระดาษนะครับแต่ก็เนื้อโพลิเมอร์นี่ครับเป็นตัวหายากสุดๆเลยนะครับเพราะออกมาแค่แวบเดียวเท่านั้นนะครับ แวบเดียวนะครับคนสมัยนั้นบอกว่าโอ้ยเอา มารีดแล้วยับโอเคก็จริงนะครับแต่ไปรีดทำไมล่ะครับ เลื่อนนิดนึงให้เห็นรูพลาสติกรูพลาสติกนะครับอย่างนี้ฮะรูเล็กๆแต่ว่าเห็นว่าด้านหน้ามีอะไรพิเศษนะครับ ขอดูหน่อยสิครับ สวยนะครับสวยนะโอเคเดี๋ยวตีตั้งราคาไว้นะครับเวลาเรานี้มีน้อยมากๆเลยนะครับโอเค300 บาท1 2 3แคปจอได้นะครับแบงค์ร้อยช้างแดงถ้าผ่านใช้นะครับถ้าผ่านใช้นะครับใบละนะครับ150 บาทนะครับ ใบละ150แต่ถ้าเป็น UNC นะครับไม่ผ่านใช้นะครับใบละ205นะครับแบงค์500รุ่นโบราณรุ่นแรกๆเลยนะครับไม่ผ่านใช้นะครับขอย้ำว่าไม่ผ่านใช้และไม่ถูกเคลือบนะครับรุ่นนี้เพื่อนๆไปเคลือบมานะครับจบเลยนะครับราคาจบกันเลยนะครับนี่นะครับ 2,000 นะครับไม่ผ่านใช้นะครับแล้วก็แบงค์พันรุ่นแรกนะครับโอ้ เขียนราคาผิดไปนะครับ ทำไงดีทำไงดีขออนุญาตแก้ไขนะครับมันไม่ใช่ 2,000 นะครับแบงค์นี้ 1,300 นะครับ 1,300 เกือบไปแล้ว 1,300 บาท โอเคเกือบแปะราคาผิดแบงค์พันนะครับ แบงค์พันรุ่นแรกนะครับ 1,300 นะครับแบงค์500รุ่นก่อนหน้านะครับนี่ครับ 2,000 นะครับแปลกนะครับ500 2,000 แต่ใบพันนะครับ 1,300 นะครับโทรศัพท์ลูกค้าก็โทรเข้ามาแล้วนะครับ มาต่อที่แบงค์16 บาทนะครับแบงค์16 บาทนะครับเพื่อนๆก็บ่นกันนะครับว่าจำได้วันที่ไปแลกนะครับ199 บาทนะครับวันที่ไปแลกนะครับจริงเท็จประการใดเด็กจำไม่ได้นะครับแต่199นะครับที่ขาย200นะครับที่ขาย200นะครับเพื่อน1 2 3แคปจอนะครับ แบงค์50นะครับแบงค์50นี้ไม่ธรรมดานะครับเพื่อนอีกขออนุญาตนะครับดึงนะครับให้ดูนะครับใหญ่กว่าปกติ1เท่า2เท่า3เท่าโดยประมาณนะครับใหญ่กว่าปกติ3เท่านะครับเห็นนะครับเพื่อนๆแบงค์ละนะครับมาใบราคาหายอ่ะ ใบราคาหายเขียนใหม่ก็ได้ครับเขียนเบาๆนะครับ ต้องเขียนเบาๆ ดูราคานะครับ เวลามีน้อยนะครับ เอ๊ะใบราคาหายไปได้ยังไงนะ แบงค์นะครับ50นะครับ 3,000 บาทนะครับ ใบใหญ่หายากนะครับ แล้วก็แบงค์60 บาทรุ่นโบราณนะครับ200 บาทครับเพื่อนๆ แบงค์60 รุ่นโบราณนะครับ200 บาทนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับแบงค์นะครับ ใบราคาสลับกันอยู่ประการใดเจอแล้วครับเจอแล้ว แบงค์60 บาทนะครับ350นะครับ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ เอาเร็วๆกันเลยนะครับ แบงค์70นะครับ105นะครับ เวลาไม่พอแล้วนะครับ แบงค์นะครับ80 บาทนะครับ แบงค์80 บาทนี้ราคาหายไปไหนเนาะ800 บาทครับเพื่อนๆ800 บาทนะครับ แคปจอได้เลยนะครับ800 บาทนะครับ แบงค์100สยามรัฐนะครับ200นะครับ แล้วก็แบงค์นี้นะครับ500นะครับ แบงค์100ยืนนะครับ500นะครับทรงยืนนะครับ แล้วก็แบงค์นี้นะครับ เกินเวลาจนได้นะครับ350 บาทนะครับ จนมาถึงแบงค์สุดท้ายนะครับ แบงค์นะครับ แบงค์500ปกผ้าไหมนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โอโอ้โอ แบงค์500ปกผ้าไหมนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับ เพื่อนๆว่า 8,000 ใช่ไหมครับ จริงนะครับเขาเคยซื้อขายกันถึง 8,000 นะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ 1,600 บาทนะครับ ปกผ้าไหมนะครับ เพื่อนๆแบงค์500ปกผ้าไหมนะครับ มูลค่าที่เคยเล่นกันถึง 8,000 นะครับ แต่วันนี้ 1,600 ครับ อ่ะเรามารวมกันนะครับ